สวัสดีครับกลับมาพบกับผม ต่อนะครับในช่วงที่สามนะครับผมก็คือเพลงที่สามของวันนี้นะครับผมก็คือเพลงชูแวบชูวับปกติจะแบบว่าอะไรนะชูวับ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 โวโวโวชูวับโวโวเวเยอะไรมานี้นะครับแต่นี่เป็นชูแวบชูวับคือชูแล้วก็แวบแล้วก็ชูแล้วก็วับนะครับผมก็คือแวบมาแวบไปวับมาวับไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เพลงชูแวบชูวับชูเป็นชูนั่นเองนะครับผมจากวิด Hyper เออหรือมันคือวง Hyper นั่นแหละครับผม จากอัลบั้มเดียวกับอะไรนะรู้เห็นเป็นใจใช่ไหมอ่าโอเคจัดมาหน่อยครับชูแวบชูวับครับผม เห็นเธอเดินอยู่กับเขาและใจไว้หวัน เขาจับมือเธอจูงกันเหมือนเคย แต่ในแววตาของเธอ คอยฉันเลยว่าเธอไม่เคย ไม่คิดจะถูกใจ แล้วเธอก็ส่งสายตามาให้แวบหนึ่ง ในแววตาเธอเหมือนจะบอกอะไร เธอทอดสะพานให้มาเธอทายลอง ข้ามไป มันโดนใจ เธอนั้นน่ะตรงสไตล์ ฉันพวกเดียวกับเธอไม่ได้หลายใจเธอจะรักกับใคร เธอก็รักไปขอแต่เพียงแต่ตัว ไม่เอาหัวใจถึงจะมีกันเวลาที่เหงาขอแค่เพียงชั่วคราวเลยก็ได้ ก็อย่างเป็นชูเว็บชูวับ ถ้าเธอไม่เหงาเราไปชูวิดูวับด้วยกันถ้าเธอมีชูเว็บชูวับปั๊บเธอจะได้รู้ว่ามันสบายไม่เดือดร้อนใคร เราเป็นชูเว็บชูวับ ไม่มีใครรู้ว่าเราไปชูวิดูวับด้วยกันถ้าเธอมีชูเว็บชูวับปั๊บเธอจะได้รู้ว่ามันสบายไม่เดือดร้อนใคร แต่เขาไม่รู้ตัว และเธอก็ส่งสายตามาให้แวบหนึ่ง ที่ในแววตาเธอเมียนจะบอกอะไร จะจอดสะพานให้มาจะไทยลองข้ามไป นั้นโดนใจ เธอนั้นตรงสไตล์ ฉันพวกเดียวกับเธอไม่ได้หลายใจเธอจะรักกับใคร เธอก็รักไปขอฉันเพียงแค่ตัว ไม่เอาหัวใจให้อยากมีกันเวลาที่เหงาขอแค่เพียงชั่วคราวเลยก็ได้ ก็อยากเป็นชูแวบชูวับ ถ้าจะไม่เหงาเราไปชูวิดูวับด้วยกันถ้าเธอมีชูแวบชูวับปับเธอจะได้รู้ว่ามันสบายไม่เดือดร้อนใคร ถ้าเราเป็นชูแวบชูวับ ไม่มีใครรู้ว่าเราไปชูวิดูวับด้วยกันถ้าเธอมีชูแวบชูวับปับเธอจะได้รู้ว่ามันสบายไม่เดือดร้อนใคร แต่อยากเป็นชูแวบชูวับ เธอจะไม่เหงาถ้าเราไปชูวิดูวับด้วยกันถ้าเธอมีชูแวบชูวับปับเธอจะได้รู้ว่ามันสบายไม่เดือดร้อนใคร เราเป็นชูแวบชูวับ ไม่มีใครรู้ว่าเราไปชูวิดูวับด้วยกันถ้าเธอมีชูแวบชูวับปับเธอจะได้รู้ว่ามันสบายไม่เดือดร้อนใครแต่เขาไม่รู้ตัว